สวัสดีครับ อยู่กับพัฒ AION The Mall Bangkapi นะครับผมวันนี้เปลี่ยนสถานที่กันบ้างนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ AION สาขาเลียบทางด่วนรามอินทรานะครับผมวันนี้จะเป็นงานทดลองขับนะครับของ AION Y Plus นะครับแต่ว่าพระเอกในวันนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าพระเอกวันนี้คือใครนะครับและจะสวยงามขนาดไหน เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ และนี่ครับพระเอกในงานนี้ของเรานะครับผม HYPTEC HT นะครับผมวันนี้เป็นตัวโชว์เฉยๆนะครับตัวตัวนี้ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าตัวที่ขายจริงนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยขวานะครับเนี่ยหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยนะครับว่า HYPTEC HT คันนี้เป็นแบบไหนกันบ้างนะครับเริ่มจากด้านข้างก่อนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกล้องและเรดาร์นะครับผมเรดาร์ในการตัวจับวัตถุต่างๆนะครับผมตัวนี้ก็จะให้มาแบบนี้เลยนะครับเซ็นเซอร์รอบคันนะครับด้านหน้าสี่หลังสี่ข้างฝั่งละสี่นะครับรวมกันสิบสอง สิบสองจุดนะครับด้านในนี่ครับเปิดประตูแบบนี้ได้เลยนะครับเป็นออโต้ด้วยนะครับกดทีเดียวนะครับภายในได้เป็นเบาะหนังนะครับผมมีเบาะเป่าลมนะครับทั้งสี่เบาะเลยนะครับรวมไปถึงเบาะนวดนะครับสำหรับคู่หน้านะครับด้านหลังเนี่ยปรับเอนได้อีกนะครับถือว่านั่งสบายสุดๆนะและตรงนี้นะครับก็ยังมีนี่ที่วางเท้านะครับที่พักเท้านี้รอยเท้าเพียบเลยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับผมยังไม่ได้เช็ดนะครับด้านหลังนะครับตรงนี้ไฟท้ายนะครับเป็นแบบเส้นขีดยาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ประตูท้ายไฟฟ้านะครับนี้ก็เป็นไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะครับเปิดได้แบบนี้เลยนะครับด้านในนะครับเก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณหกร้อยลิตรได้นะครับผมในรุ่นนี้นะครับก็ให้พื้นที่ด้านหลังเพิ่มขึ้นมานะครับแต่จะไม่มีตัวยางอะไหล่นะครับแบบรถ AION Y Plus นะครับล้อซึ่งล้อของ HYPTEC HT เนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับก็มีน้ำหนักเยอะด้วยนะครับผมก็อาจจะไม่ได้แถมมาให้นะครับในรถนะครับก็จะเป็นชุดป่ายางอะไรประมาณนี้นะครับตัวที่ชาร์จจะอยู่ด้านหลังนะครับมาฝั่งนี้กันบ้างนะครับฝั่งนี้จะไม่เหมือนนะครับกับฝั่งนู้นนะตรงนี้ตรงกลางนะครับก็จะมีช่องเสียบเป็น Type C นะครับตรงนี้จะเป็นโต๊ะนะครับฝั่งนี้ฝั่งคนขับจะเป็นโต๊ะนะครับก็ถ้าเกิดตัวเข้าไทยนะครับตัวขายในเมืองไทยนะครับก็จะอยู่ฝั่งขวานะครับอ่ะพวงมาลัยนะครับก็ได้เป็นแบบนี้เลยด้านล่างนะครับช่องเสียบนะครับเป็น ยู เอส บี ซี นะครับสอง สองช่องแล้วก็อ่าช่อง ยู เอส บี นะครับอีกหนึ่งช่องนั่นเองนะครับหน้าจอนะครับหน้าปัดต่างๆก็เป็นแบบนี้เลยนะครับตัวที่ขายในเมืองไทยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้เป็นรุ่น Gullwing Door นะครับด้านบนนะพื้นที่ก็จะน้อยกว่ารุ่นที่เป็นประตูธรรมดานะครับผมเพราะว่าจะมีคานรองรับด้วยนะครับวิธีปิดก็กดปุ่มด้านในแบบนี้เลยถ้าเป็นตัว Gullwing นะครับจะมีปุ่มอยู่ตรงเสานะครับเสา B นะครับผมเอาไว้ปิดนะครับจอง หนึ่งหมื่น รับสิทธิประโยชน์สูงสุด สามหมื่น นะครับผมวันนี้ใครสนใจจองนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า วันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ